พรบ.ค่าปรับเป็นพินัย คืออะไร หากกระทำความผิดแล้วจะต้องทำอย่างไร ว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพพานสศาลาสองห้าหกห้ามีผลใช้บังคับแล้วคืออะไร หากเผลอไปกระทำความผิดแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป และสามารถขอผ่อนชำระเป็นงวดได้หรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พพานสศาลาสองห้าหกห้ามีผลใช้บังคับแล้วหากผู้ใดยังไม่ทราบว่าพรบดังกล่าวคืออะไรทางเราจะสรุปให้เข้าใจอย่างง่ายๆว่าปกติการกำหนดโทษทางอาญากรณีผู้กระทำความผิดต้องถูกดำเนินคดีและอาจถูกลงโทษจำคุกหรือบางกรณีถูกลงโทษปรับแต่หากผู้กระทำความผิดนั้นมีฐานะยากจนไม่สามารถชำระค่าปรับได้ก็จะถูกนำตัวไปกักขังแทนค่าปรับในเรือนจำ กลายเป็นผู้มีประวัติอาชญากรติดตัว และทำให้เกิดปัญหานักโทษล้นเรือนจำอีกด้วย จากปัญหาดังกล่าวจึงเกิดแนวความคิดว่า ควรต้องมีการปรับปรุงกฎหมายในการกำหนดโทษอาญาหรือมาตรการลงโทษให้เหมาะสมกับสภาพความร้ายแรงของการกระทำความผิดเพื่อไม่ให้บุคคลต้องรับโทษเกินสมควร ดังนั้นจึงได้มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พพานสศาลาสองห้าหกห้าขึ้นใช้บังคับเพื่อเปลี่ยนโทษปรับทางอาญาและโทษปรับทางปกครองมาเป็นโทษปรับเป็นพินัย คือเงินค่าปรับที่ต้องชำระให้แก่รัฐซึ่งเป็นมาตรการทางกฎหมายที่จะนำมาใช้แทนโทษทางอาญาสำหรับผู้กระทำความผิดไม่ร้ายแรง และโดยสภาพไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างร้ายแรงหรือไม่กระทบต่อส่วนรวมอย่างกว้างขวาง โดยการกำหนดให้ความผิดทางพินัยมีการชำระค่าปรับเป็นพินัยตามจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือศาลกำหนดเท่านั้นไม่มีการจำคุกหรือกักขังแทนค่าปรับตลอดจนไม่มีการบันทึกลงในประวัติอาชญากรรมซึ่งไม่มีสภาพบังคับเป็นโทษอาญาและลดทอนโทษอาญาที่ไม่จำเป็นรวมทั้งปรับปรุงระบบโทษปรับให้มีประสิทธิภาพ ดีเดย์ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกหกผบตร.สั่งตำรวจทั่วประเทศเรียกปรับตามพินัยประชาชน ไม่มีผลทางอาญา ทั้งนี้พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พพานสศาลาสองห้าหกห้ามีสาระสำคัญคือ หนึ่ง กำหนดให้เปลี่ยนความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวและโทษปรับทางปกครองตามกฎหมายที่กำหนดไว้ในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติจำนวน สองร้อยสี่ ฉบับเช่นพระราชบัญญัติจราจรทางบกพพานสศาลาสองห้าสองสองและพระราชบัญญัติป่าชุมชนพพานสศาลาสองห้าหกสองให้เป็นความผิดทางพินัยและผู้กระทำความผิดทางพินัยต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยให้แก่รัฐโดยไม่มีการบันทึกประวัติอาชญากร สอง กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งรับผิดชอบในการปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้ตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัติเป็นผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัย ถ้าผู้กระทำความผิดยินยอมชำระค่าปรับเป็นพินัยตามจำนวนและภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้คดีความผิดทางพินัยเป็นอันยุติ แต่ถ้าไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ดังกล่าวนั้นส่งสำนวนให้อัยการฟ้องคดีต่อศาลต่อไป สาม การกำหนดค่าปรับเป็นพินัยต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับความรุนแรงของการกระทำความผิดและฐานะทางเศรษฐกิจของผู้กระทำความผิด โดยผู้กระทำความผิดอาจขอผ่อนชำระค่าปรับเป็นพินัยเป็นรายงวดก็ได้ แต่ถ้าผู้กระทำความผิดไม่มีเงินชำระค่าปรับเป็นพินัยได้ สามารถร้องขอทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับเป็นพินัยได้ สี่ ในกรณีที่กระทำความผิดทางพินัยเพราะเหตุแห่งความยากจนเหลือทนทาน หรือเพราะความจำเป็นอย่างแสนสาหัสในการดำรงชีวิต ผู้กระทำความผิดสามารถยื่นคำร้องเพื่อให้กำหนดค่าปรับเป็นพินัยต่ำกว่าที่กฎหมายบัญญัติไว้ หรือขอทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับเป็นพินัยก็ได้ ห้า ผู้ที่ศาลมีคำพิพากษาให้ชำระค่าปรับเป็นพินัย ไม่ชำระค่าปรับภายในเวลาที่ศาลกำหนด ให้ศาลออกหมายบังคับคดีเพื่อยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องในทรัพย์สินของผู้นั้นเพื่อชำระค่าปรับเป็นพินัยได้ ส่วนการเปลี่ยนโทษปรับทางอาญาและโทษปรับทางปกครองตามกฎหมายที่ระบุไว้ในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติเป็นโทษปรับเป็นพินัยนั้นสามบัญชีทั้งหมดสองร้อยสี่พรบยกตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพพานสศาลาสองห้าสองสองพระราชบัญญัติการทางพิเศษแห่งประเทศไทยพพานสศาลาสองห้าห้าศูนย์พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพพานสศาลาสองห้าสี่ห้าพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พพานสศาลาสองห้าห้าหนึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพพานสศาลาสองห้าสองสองพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพพานสศาลาสองห้าสามห้าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพพานสศาลาสองห้าสี่หนึ่งพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพพานสศาลาสองสี่เก้าศูนย์พระราชบัญญัติกฎหมายยาเสพติดเป็นต้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีจ้า